ระบบวายร้ายขั้นเทพ EP ที่9ถึง10
คนแปลอยู่ตรงนี้ เอาดูเฮ้ยไปสนับสนุนด้วย
ความเดิมจากตอนที่แล้ว นี่ยายสาวน้อยเธอคงไม่คิดว่าอูเต้าจะคบหากับเธอแบบจริงๆจังๆหรอกใช่ไหมะที่จริงแล้วไอ้หมอนี่มันถูกใจเธอเลยขอให้ฉันพาเธอไปส่งให้ที่เตียงไงล่ะ
เรื่องที่เขาพูดตะกี้จริงงั้นเหรอคะ
ใช่ ฉันเองนี่แหละ
คนสารเลว
ถ้าการจะรักใครสักคนแล้วมันทำให้ฉันเจ็บปวดได้มากขนาดนี้ ฉันมันก็คงเป็นไอ้สารเลวอย่างที่เธอว่าจริงๆนั่นแหละ
รอเดี๋ยวก่อนค่ะ ขอโทษนะคะ คือว่าฉัน
ความชอบ90เธอกำลังหลงรักคุณ
พวกพี่คุยกันไปก่อนนะ ฉันยังต้องมีเรื่องที่ต้องไปจัดการที่มหาลัย ขอตัวนะ
เฮ้ยยายน้องบ้าเรื่องแค่นี้ทำไมต้องหน้าแดงขนาดนี้ด้วยเล่า
นี่ลินเฟิง เรื่องวันนี้น่ะ นายคิดว่ายังไงบ้าง
นายน้อยครับ ผมว่าเรื่องนี้มันมีอะไรแปลกๆนะครับ
ก็อย่างที่นายว่านั่นแหละ หลัวเฟิงกำลังวางแผนบางอย่างอยู่ ตอนที่สู้กับนายนั่น มันยอดเยี่ยมมาก คนฝีมือระดับนี้น่ะ จะประมาทไร้สมองงั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้ ลินเฟิง ฉันมีเรื่องจะถามนายหน่อย ตอนที่นายสู้กับหลัวเฟิง และได้ใส่เต็มแรงน่ะ นายรู้สึกยังไงบ้าง
ถ้าต่อสู้มือเปล่าแล้วก็เราคงอยู่ในระดับเดียวกันล่ะครับแต่ผมสังเกตเห็นว่านิ้วของเขาเต็มไปด้วยร่องรอยบาดแผล เกรงว่าเขาคงจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านใช้อาวุธหรือของมีคมบางอย่างถ้าเขาใช้มีดบินจริงๆแล้วก็ ผมคงต้องใช้9 มมมาสู้กับเขาล่ะครับ
นายก็ใช้ซะสิ เรื่องนั้นละก็ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ เดี๋ยวฉันจะจัดหาให้นายเอง
คนที่ให้ไปตามหาเจอหรือยัง ตอนนี้เธอไปอยู่ที่ไหนกันแน่นะ ฉันไปฝึกที่ต่างประเทศมาตั้งหลายปีฉันคิดถึงเธอ แต่ไม่รู้ว่าฉันจะได้เจอเธออีกเมื่อไหร่ ถ้าฉันเจอเธออีกครั้ง ครั้งนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอโดดเดี่ยวอีกแล้ว ชิงหยาง
อ๋อใช่แล้ว อีกประมาณครึ่งเดือน สัญญาที่ผูกมัดระหว่างเรามันก็จะจบลง เธอได้เป็นอิสระแล้วนะ
อะไร เมื่อกี้นายพูดว่าไงนะ ทั้งที่อีก14 วัน 8 ชั่วโมง อีก 12 นาที เราจะไม่ได้เจอกันแล้วนะ
ณ คฤหาสน์ตระกูลเจียง
สุขสันต์วันเกิดครับ
ครับขอบคุณครับคุณไม่ใครล่ะครับ
อ๋อผมมากินโต๊ะจีนฟรีครับ
อ๋อครับเชิญทางนู้นเลยครับเฮ้ย
เฮ้ยนั่นมันคุณชายหยินอูเต้า
ไม้คุณชายอู่เต้าแหละตัวเธอ
ว้าวสาวสวยคนนั้นใครนะ
น่าจะเป็นภรรยาของหญิงอู่เต้านะเธอ ว้าวสวยจัง
ไงทุกคนสวัสดี
คุณนายหญิงอะไรกันคะ จริงๆแล้วฉันไม่ใช่
เอ๊ะทำไมล่ะ เธอไม่ชอบให้พวกเขาเรียกเธออย่างนั้นเหรอ
คือว่าไม่ใช่แบบนั้นนะ นี่เรากำลังพูดอะไรออกไป อีกไม่กี่วันฉันก็ต้องไปจากเขาแล้ว ฉันจะมารู้สึกดีใจ ที่คนอื่นเรียกฉันว่าคุณนายหญิงทำไม
นั่นมันนายน้อยหยินที่โด่งดังไม่ใช่เหรอครับมาด้วยงั้นเหรอ นี่หยินอูเต้า ฉันได้ข่าวมาว่านายใช้วิกฤตของตระกูลเจียงเพื่อจะฮุบเอาบริษัทของตระกูลเจียงงั้นเหรอมันไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยหรือไงพวกแต่ยังไงก็เถอะเสียใจด้วยนะอูเต้าที่นายไม่ได้ครอบครองเจียงกรุ๊ปเพราะฉันนี่แหละกำลังจะขึ้นครองตำแหน่งหัวหน้าตระกูลอย่างเป็นทางการในค่ำคืนนี้และฉันบอกนายไว้ได้เลยนะว่าตระกูลเจียงของฉันกับบริษัทเจียงกรุ๊ปจะเป็นพันธมิตรกัน ถ้านายยังยุ่มย่ามอยู่แล้วก็ ไม่ว่านายหรือตระกูลหลิน ฉันก็จะไม่ไว้หน้ามันอีก
ยินอุเต้า ไม่มีคุณ บริษัทเจียงกรุ๊ปของเราก็กลับมายิ่งใหญ่ได้ ความทะเยอทะยานหมาป่าเจ้าเล่ห์อย่างคุณ ไม่มีทางประสบความสำเร็จหรอกนะ
อ๋อ งั้นหรอกเหรอแต่ฉันว่าอีกสักพักเดี๋ยวพวกนายสองคนก็ต้องมาคุกเข่าขอร้องฉันเหมือนเดิมนั่นแหละ
ว่าไงนะแก
อะไรนะ
พูดอะไรบ้าๆคนอย่างฉันน่าจะคุกเข่าขอร้องนายให้ตายก็ไม่ทำ
ฉันจะไม่ยอมก้มหัวให้กับคนสารเลวที่ชอบมาเปรียบคนอย่างนายหรอกนะ
จ้าจ้าและฉันจะคอยดูเคาะระฆังดังแช่เปิดศาล
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่
ไอ้เปิดงานจ้า
ไอ้ยานึกว่าจะได้เจอทางเปาแล้วไปช่องสามเลยอะแปะ ขอขอบคุณทุกท่านที่มาให้เกียรติร่วมงานวันเกิดเจียงเหลียงเฉินผู้นี้ผู้นำตระกูลเจียงคนปัจจุบันเจียงเหลียงเฉินฉันเองก็อายุมากแล้วและอยากจะเรียนเชิญทุกท่านมาเป็นสักขีพยานในค่ำคืนนี้ฉันได้ตัดสินใจแล้วที่จะสละตำแหน่งและมอบให้ลูกชายของฉันขึ้นเป็นผู้นำตระกูลคนต่อไปลูกคนโตหน้าหล่อไม่เอาไหน <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับลูกเมียน้อยหน้าหล่อมากความสามารถแต่ถูกแย่งเมียนิ่งไว้นิ่งไว้หลัวเฟิงมานี่ฉันขอประกาศอย่างเป็นทางการ ผู้นำตระกูลคนต่อไปคือเจียงหลัวเฟิงอะไรนะอะไรนะพ่อไม่จริงใช่ไหม
ฮะ ไม่ใช่เจียงเหลินเจี้ยหรอกเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเอาจริงดิ
เขาเลือกลูกนอกสมรสมาเป็นผู้นำต่อเหรอ
เฮ้ยนี่มันข่าวใหญ่นะเนี่ยแกจะลองๆอยู่แล้วเรื่องแค่นี้ไม่มีสมองคิดอะไรหรือไง <laughs> รู้ไหมว่าพูดอะไรออกมานะตาแก จะยกตำแหน่งให้กับลูกนอกสมรสเนี่ยนะบ้าไปแล้วหรือไงแกเวรเนยในเมื่อแกคิดไม่ได้ฉันจะดึงสตินายกลับมาเองโอ้ยนี่แก นี่งานเลี้ยงฉลองวันเกิดพ่อนะ ไม่ใช่ที่ที่นายจะมาเห่าหอนได้
ฮ่าฮ่านั่นไงเริ่มแล้วสินะ
นั่นมันหลัวฟัง เขากลับมาแล้วอย่างนั้นเหรอ
มีอะไรแปลกๆ
แจ้งเตือนภารกิจ หัวข้อภารกิจ พิชิตใจเทพธิดาชูชิงหยาง เงื่อนไขภารกิจ เมื่อความชอบของชูชิงหยางถึง 96% ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจ รางวัลภารกิจเมื่อสำเร็จจะได้รับ1แต้มสวรรค์และพรสวรรค์ในทางการแพทย์แผนปัจจุบัน คุณจะกลายเป็นหมอเสง
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผมเฮ้ยไม่ใช่ที่แท้นางเอกของนักฆ่าหลัวเฟิงก็คือชูชิงหยางนี่เอง อะเดแล้วสรุปหมวกเขียวใบนี้มันเป็นของใครล่ะหมอแสงเริ่มสงสัย
คนสวมหมวกเขียวหมายถึงคนที่เป็นชู้กับเมียชาวบ้านหรือคนที่ทำให้เมียนอกใจสามีนั่นเอง โอ้ยแม่ป่วยช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วยแม่ป่วยแม่ป่วย
ไอ้สารเลวกล้าดียังไงมาทำลูกชายฉัน ปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะ
น้าเสวียนภรรยาหลวงของเจียงเหลียนเฉินผู้นำตระกูลเจียงคนปัจจุบันแกนั่นแหละนางสารเลว
อ้าย
ฮะเป็นแค่ลูกเมียน้อยกล้าถือดียังไงมาทำร้ายนายหญิงใหญ่ของตระกูลเจียงทำไมเจียงเหลียนเฉินถึงให้คนแบบนี้มาเป็นผู้นำตระกูลคนต่อไปได้สมองคนละเลือนแล้วหรือไง
ตามคาดเลยแฮะแต่หลัวเฟิงใช้วิธีไหนกันนะ
พาตัวขึ้นมา
มาแล้วครับลูกพี่คุกเข่าลงไปสักแก เฮ้ยนี่พวกเรานั่นมันพ่อบ้านเจียงหลุยของตระกูลเจียงไม่ใช่เหรอทำไมเขาถึงถูกจับตัวมาได้กันล่ะ แกเงียบๆเถอะน่ารอดูไปเถอะ เรื่องนี้มันน่าสนใจขึ้นแล้ว
เจียงหลุยพ่อบ้านของตระกูลเจียง ทุกคนคงจะสงสัยใช่ไหมครับ ว่าทำไม ผมถึงตบตียายแก่นั่น และพาพ่อบ้านคนนี้เข้ามา ก็เพราะว่าพวกมันสองตัวเป็นต้นเหตุที่ทำให้แม่ของฉันตาย
เฮ้ยพูดไปเล่นนะจริงดิ
เขาพูดว่ายังไงนะ
ก็เพราะว่าแม่ของฉัน ได้จับได้ว่าพวกเขาสองคนเป็นชู้กัน
โอ้โหพูดเรื่องจริงงั้นเหรอเนี่ย
ไม่จริงนะ ส่วนแกน่ะเจียงเหลียนเฉิน แกไม่ใช่ลูกชายคนโตของตระกูลเจียง แต่เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เลวร้ายที่สุดของนายหญิงตระกูลเจียงกับพ่อบ้านคนนั้นทำขึ้นมายังไงล่ะฮะนี่แกพูดบ้าอะไรถ้าเป็นแบบนั้น
ฉันไม่คิดเลยนะว่านายหยิน
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
ดี
จะทำตัว
ฉัน
จริงนะ
เลวร้ายอย่างนี้
บอกต่อแล้ว
เฮ้ยเอาจริงดินึกไม่ถึงเลยเนี่ยนี่ว่าตระกูลเจียงจะมีเรื่อง big surprise แบบนี้อยู่ด้วย ทำเอาฉันอึ้งไปเลยแฮะ
ไร้สาระนะฉันคือลูกชายคนโตของตระกูลเจียงเว้ยอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อไม่เชื่องั้นเหรองั้นแกก็เอาผลตรวจนี้ไปทางตาดูเองแล้วกันฮ่าฮ่า นี่มันยืนยันผลตรวจเจียงหลินเจียและเจียงเหลียนเฉิน DNA ไม่ตรงกัน แม่นะแม่ทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงทำกับฉันได้
เพราะความมันเป็นเหตุสังเกตได้ อุ๊ย ไม่ใช่ เจียงหลินเจีย
และลูกพ่อ
เสร็จกันทั้งที่หาที่พึ่งได้แล้วแท้ๆหรือว่ายินอูเต้าจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว
ฉันขอประกาศว่านับตั้งแต่นี้ตระกูลเจียงจะไม่มีคนที่ชื่อเจียงเหลียนเฉินอีกต่อไปฉันจะขับไล่เขาออกจากตระกูลและเฉินเสวียเธอเช่นกันฉันจะหย่ากับเธอและขับไล่เธอออกจากตระกูลเหมือนกันพ่อไม่อย่าทำอย่างนี้นะครับพ่อเลี้ยงดูผมมานะให้ผมอยู่ต่อเธอยามเอาพวกสารเลวนี้ออกไปจากหน้าฉันเดี๋ยวนี้ครับ
ครับ
เจียงเหลียนเฉิน แกจะออกไปดีๆ หรือจะให้ฉันโยนออกไปไม่อย่าทำฉันเลยนะใครก็ได้ช่วยฉันทีช่วยฉันจัดการมันช่วยฉันหน่อย
เฮ้ยหันไปทางอื่นเลยไป
อย่ามามองฉันนะฉันไม่อยากช่วยหรอก
จะให้ฉันตายไปด้วยหรือไงไม่ต้องมามองเลย
ฉันไม่สนใจนายหรอกไอ้ย่าอย่ามามองว่าเมียใช้มาซื้อน้ำปลาเฉยๆ
ยอมรับชะตากรรมไปเถอะ ฮะทำไมพวกเขาไม่ยอมช่วยฉันล่ะ
เฮ้ยทำใจซะเถอะเจียงเหลียนเฉินเมื่อเรื่องยุ่งยากจะมาซะแล้วสิ
อ๋ออูเต้าไม่สินายน้อยหยินได้โปรดตอนนี้มีแค่นายเท่านั้นที่ช่วยฉันได้ฉันไม่อยากตาย นายคงไม่คิดว่าจะให้เพื่อนที่คบกันมา10 กว่าปี มาตายโดยที่ไม่ทำอะไรเลยหรอกนะ
เฮ้เดี๋ยวนะแล้วเมื่อกี้เนี่ยใครมันเป็นคนบอกว่าต่อให้ตายก็จะไม่ยอมคุกเข่าขอร้องฉันน่ะ
คือว่า
เอ๊ะ
นายหญิงอูเต้าได้โปรด ต่อไปนี้ฉันสาบานว่าฉันจะไม่มองนายเป็นศัตรูและจะไม่มองนายในแง่ลบอีกได้โปรดช่วยฉันด้วยถ้าวันนี้นายช่วยฉันฉันสัญญาเลยว่าจะยกโครงการปรับปรุงเมืองให้นาย
ฮะ ศูนย์การแพทย์เมืองเจียงเฉินก็ต้องเป็นของฉันด้วย
นั่นมันมากไปแล้วนะ
นายยังมีทางเลือกอยู่หรือไง หรือว่าแกจะยอมตายล่ะ
อี ก็ได้ ฉันยกให้
ฮ่าฮ่ายอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมมาก เป็นฉากการแสดงที่ยอดเยี่ยมจริง
นี่แกหยินอูเต้า นายน้อยหยิน เราควรต่างคนต่างอยู่ เรื่องนี้เป็นเรื่องภายในตระกูลเจียง ไม่ใช่เรื่องที่คนภายนอกจะมาสอดได้
ๆที่มาสอดเพราะฉันชอบเสือก คนภายนอกอะไรกัน ตระกูลหญิงกับตระกูลเจียงเป็นมิตรสหายกันตั้งแต่หลายชั่วอายุคนแล้ว ฉันที่เป็นลูกหลาน ในเมื่อตระกูลเจียงอยู่ในอันตราย ฉันจะนิ่งนอนใจได้ยังไง
นักฆ่าหน้าเข้มที่ถูกแย่งเมียอาชูรา vs วายร้ายหน้าใสที่ชอบแย่งเมียชาวบ้าน คิดให้ดีเถอะโตๆกันแล้ว จะทำอะไรก็นึกถึงผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเองด้วยล่ะ
โอ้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 น่ากลัวจุงเบย ฉันก็นึกถึงผลลัพธ์อยู่ตลอดนั่นแหละนะนี่ ใบสั่งยาหมอเสง เฮ้ย ไม่ใช่ ใบรับรอง ใบรับรองตรวจดีเอ็นเอนี่เป็นของปลอม
นี่นายว่าไงนะ <laughs> แกบ้าไปแล้ว นี่คือหลักฐานที่ออกโดยผู้ประเมินเจียงต้า เป็นผู้มีอิทธิพลที่สุดและน่าเชื่อถือที่สุดในเมืองเจียง
อ๋อเหรอ ถ้ามั่นใจสักขนาดนั้น เรามาพิสูจน์กันเลยไหมล่ะ นี่ไอ้เจ้าคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะผอ.ตง คุณช่วยมาบอกได้ไหมว่าเจ้าสิ่งนี้น่ะเป็นของจริงหรือของปลอม
คนเป็นร้อยแต่เลือกตู สุดท้ายก็วนมาหาฉันจนได้ น่าปวดหัวจริงๆ ยินอูเต้าคนนี้ หัวหมอชะมัด ประธานประเมินเจียงต้า ตงห่าว
ลิงหลังตงเฟยเหมือนจะทำงานในเชิงถังกรุ๊ปของผมสินะครับ
นายคิดจะทำอะไร
ผมก็จะช่วยดูแลเขาเป็นพิเศษหน่อยนะครับ
ฉันเข้าใจแล้ว รีบตอบทันทีแบบไม่ต้องคิด เอกสารนี้เป็นของปลอม ด้วยเกียรติของวิชาชีพ พวกเราผู้ประเมินเจียงต้าไม่เคยออกใบรับรองนี้
ของปลอมแน่นอน100%
อะไรนะ เฮ้ยเฮ้ยเอาจริงดิ
ก็เขาว่ามางั้นคงใช่แหละ
ยินอูเต้า นี่แก แต่ก็ช่างเถอะ เจียงหลุยไม่ได้สารภาพหมดแล้ว ไม่มีอะไรยืนยันได้ดีกว่าคำพูดอีกแล้วล่ะ
เฮ้เจียงหลุยพูดอะไรงั้นเหรอ ฉันไม่เห็นจะได้ยินเลยแฮะ เฮ้ยนี่แกน่ะ รีบพูดเรื่องที่สารภาพมาเมื่อวานนี้สิ
อย่าตีผมอีกเลย ผมยอมแล้ว ผมจะพูดแล้ว ผมกับเฉินเสวียได้เดทกันเมื่อ 20 ปีก่อน
หุบปากแล้วปากหุบ ถ้าไม่ยอมปากหุบประเดี๋ยวจะถูกตบปากนางเสวียเป็นลูกสาวคนโตของตระกูลเฉิน สถานะของเธอน่ะสูงสักมาก เธอจะลดตัวมาคบกับนายไปเพื่ออะไรตอแหลสิ้นดี นายมาเป็นคนรับใช้ของตระกูลเจียงมาก็หลายสิบปี เป็นที่โปรดปรานไปก็ไม่ใช่น้อย และกล้าดียังไงมาใส่ร้ายนายน้อยกับนายหญิงของตัวเอง การกระทำไม่ซื่อสัตย์ทำตัวเป็นวัวลืมตีน แกไม่คู่ควรที่จะเป็นมนุษย์ด้วยซ้ำ ความเจ็บปวดบนเนื้อหนัง ไม่นานมันก็จางหาย แต่ความภักดีและซื่อสัตย์จะยังคงอยู่ตลอดไป นี่คือสิ่งที่ลูกผู้ชายอย่างเราควรพึงกระทำ
ความหมายของหยินอูเต้าที่จะสื่อ ว่าต่อให้ตัวตาย แต่ต้องรักษาชีวิตผู้หญิงที่ตัวเองรัก และลูกของตัวเองไว้ให้ได้ต่างหาก มันเจ็บแป๊บแป๊บแซบในซวง เข้าใจแล้วคำพูดที่มัน หลัวเฟิงมันบีบบังคับผมให้ใส่ร้ายนายหญิงกับนายน้อยของตัวเอง จริง ๆ ผมกับนายหญิงไม่ได้ล้ำเส้นกันเลย ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยซ้ำผมภักดีและซื่อสัตย์ต่อตระกูลเจียงมาโดยตลอด เฮ้ไอ้บ้านี่ เมื่อวานมันแกไม่ได้พูดอย่างนี้นี่ ผมขอรับรองคำพูดด้วยชีวิตของผม
ปิ้ว น่ารักไปไหมเอาปังก็ได้ ปัง นี่มันไอ้บ้าเอ้ย เอาละครับก็จบลงไปกันแล้วนะครับผมสำหรับระบบวายร้ายขั้นเทพนะครับผมตอนที่ 9 กับตอนที่ 10 เนาะก็ถือว่ารอกันนานอยู่เหมือนกันนะครับผมกว่าจะตอนใหม่จะมานะครับผมแล้วก็มีน้องทางบ้านนะครับผมเขาถามมานะครับผมบอกว่าพี่ลงมังงะวันไหนบ้าง จริงๆแล้วผมก็ตอบไม่ได้นะครับผมว่าผมจะลงวันไหนนะครับผมยังไงก็รบกวนเพื่อนๆนะครับผมช่วย Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้ มันจะได้แจ้งเตือนนะครับผมเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะลงคลิปวันไหนได้บ้างนะครับผมบางทีผมติดงานประจำผมก็ไม่ได้อัดแล้วก็ไม่ได้ลงนะครับยังไงก็ต้องขอประทานอภัยด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณนะครับผมกับ ยอดไลค์ทุกๆไลค์เลยนะครับผมเนาะและขอขอบคุณกับทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมสนับสนุนช่องให้ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ขอบคุณครับ